สวัสดีครับสบายสบายสไตล์อีสานครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็เป็นวันพ่อนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาให้อาหารเป็ดอาหารไก่นะครับ เป็ดครับพี่น้อง เป็นเป็ดเทพนะครับ ก็ส่วนอาหารนี่ก็คือเขาเฮ็ดเองนะครับผม หยวกกล้วยครับต้นกล้วย ฝานนะครับผม นะครับพี่น้องนี่ก็คืออาหารของเฮานะครับ คือเฮาสิให้เป็ดมื้อนี้นะครับ ตอนนี้ก็ให้อาหารเป็ดก่อนนะครับ เฮาให้อาหารเป็ดแล้วเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเก็บไข่นะครับให้อาหารไก่บัดที่นี่ พี่น้อง ไปครับ นะครับเป็ด ก็หลายสิบโตอยู่ครับพี่น้อง นะครับ ครับ เนี่ยครับพี่น้องเป็ด ตอนนี้อยู่ประมาณ2 โลนะครับ2 โลกว่าๆนะครับ อาหารของเฮาก็น่าจะ บ่พอนะครับต้องออกไปเอามาเพิ่มนะครับ บ่พอนะครับ เราต้องไปเอามาเพิ่มนะพี่น้อง ครับ ไก่ก็เอิ้นกินเหยื่อแล้วครับพี่น้อง นะครับ อาหารที่เราเตรียมไว้ เราก็หมักไว้นะครับพี่น้อง ครับ เราได้หมักใส่ฮำนะครับผม หมักใส่ฮำไปแล้วก็ใส่หยวกกล้วยนะครับ โอ้ โดด โดด โดดแหบเลย หิวแฮง นะครับ เพิ่นหิวจัดนะครับ กินดีครับพี่น้อง ครับ เขาก็ให้อาหารแบบนี้นะครับ ซุมื้อ เขาบ่เน้นหัวอาหารนะครับ เวลาเฮาหยวกกล้วยมาหมักนะพี่น้อง มันจะนิ่มนะครับผม เฮาจะหมักถิ่มไว้นะครับ มันจะนิ่ม หยวกกล้วยนิ่มนะครับ เป็ดกินง่ายครับผม นะครับ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็ดชุดน้อยนะครับ มันกินเหยื่อบ่ทันนะพี่น้อง เฮาก็ได้แยกไปไว้อีกหม่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิไปให้อาหารมันนะครับ ไปครับ เห็นนะครับ อีกเป็ดน้อยอีกชุดหนึ่งครับผม นะครับ มันกินอาหารบ่ทันครับ เฮาก็เลยได้แยกออกมานะครับผม ยิ่งสิกินอยู่หมดคืนครับ เนี่ย ฟ้าวคักแท้นะครับ ส่วนไก่เฮาก็ให้ตัวเดียวกันนะครับผม ไก่นี่เฮาเนี่ยมันเป็นแค่อาหารเสริมนะครับ แล้วก็ส่วนอย่างอื่นนี่คือเฮาก็เอาหัวอาหารให้นำนะพี่น้องนะครับ ไก่ไข่ครับ ไก่พวกนี้เฮ็ดฮางหลายบ่ไข่นะครับ พี่น้อง จะแย่งกันไข่นะครับ ต้องใส่ฮางน้อยๆ นะครับ ครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไปเก็บไข่ไก่นะครับ ว่ามื้อนี้สิได้จักใบนะครับ ไก่เหลืออยู่ 22 ตัวเด้อพี่น้อง นะครับ เหลืออยู่ 22 ตัว เฮาสิได้จักหน่วยนะครับ นี่นะครับ ไก่ไข่ ไข่ซุมื้อครับ พี่น้อง นะครับ สองนะครับ สี่ครับ หก แปด ไข่หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง ครับ ไข่ใบใหญ่ขนาดเลย แปดนะครับ 10 ครับ 12 ครับ เฮาสิจ่งไว้ใบหนึ่งนะครับ เพื่อรอให้มันไข่นะพี่น้อง ฮางนี้เอาไป 12 นะครับ 12 ฟองนะครับ นะครับ หัวอาหารเฮาก็เอาให้นำนะครับ สองครับ 14 นะครับผม 14 นะครับ 16 ครับ 18 ครับ 19 ครับ เราจะเก็บไปแค่ 19 นะครับ ผมจะเอาไว้ใบหนึ่งนะครับ แต่ส่วนแม่บ้านสงสัยเพิ่นเก็บหมดนะครับ ครับ ขอไข่ ขอไข่ ขอไข่หน่อยจ้า นะครับ ซุมื้อเพิ่นก็ได้ 20 นะพี่น้อง เฮาก็เสริมหัวอาหารนะครับ เสริมหัวอาหารอีกนะครับ สักนิดนึงนะครับ ครับ เฮาก็เสริมหัวอาหารไปนำนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปให้อาหารเป็ด อาหารไก่เก็บไข่นะครับ ขอฝากพี่น้องนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับ สบายสบายสไตล์อีสาน สวัสดีครับ